วันนี้คุณครูมะปรางจะมาสอนเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับ ตัวหารร่วมมาก ตัวคูณร่วมน้อย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีค่ะ คุณครูมะปรางค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูมะปรางมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในหัวข้อเรื่อง ตัวประกอบของจำนวนนับ ตัวหารร่วมมาก และตัวคูณร่วมน้อยค่ะ แต่ภายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสอนแค่หนึ่งเรื่องคือเรื่องตัวคูณร่วมน้อย หรือที่นักเรียนเคยได้ยินนะคะ ก็คือเป็นตัวย่อของเขาก็คือค.ร.น.นั่นเอง ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ที่นักเรียนจะไปเรียนรู้เรื่องค.ร.น.เนี่ยมาดูก่อนสิว่านักเรียนต้องเรียนรู้อะไรบ้างในเรื่องนี้ค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้ในเรื่องค.ร.น.นะคะ ก็คือวิธีการหาค.ร.น.ในรูปแบบต่างๆ โดยนักเรียนต้องเรียนรู้ทั้งหมด 3 รูปแบบค่ะ โดยรูปแบบที่ 1 คือการหาค.ร.น.โดยการหาผลคูณร่วมค่ะ 2. การหาค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบ และสุดท้ายค่ะ การหาค.ร.น.โดยการตั้งหาร นักเรียนต้องเรียนรู้วิธีการหาค.ร.น.ทั้ง 3 รูปแบบเลยนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลย เข้าสู่หัวข้อที่ 1 การหาค.ร.น.โดยการหาผลคูณร่วม วิธีการหาค.ร.น.ในรูปแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงไปเรียนรู้พร้อมคุณครูมะปรางเลยค่ะ ในข้อที่ 1 ค่ะ จงหาค.ร.น.ของ 6 8 และ 12 วิธีการนะคะคือให้นักเรียนหาพหุคูณของจำนวนเหล่านี้นะคะ คือ 6 8 และ 12 แล้วพหุคูณคืออะไรคะ พหุคูณคือการนำจำนวนจำนวนนั้นนะคะ ไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นพหุคูณของ 6 ก็คือการนำ 6 ไปคูณกับจำนวนต่างๆค่ะ มาหากันเลยพหุคูณ ของ 6 ค่ะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือนักเรียนนำ6ไปคูณกับ 1 เหมือนกันท่องแม่สูตรคูณเลยค่ะ6คูณ1 6คูณ2 6คูณ3ไปเรื่อยๆ6คูณ1เท่ากับ6เก่งมากค่ะ ถัดมา6คูณ2 12ค่ะ6คูณ3 18ค่ะ6คูณ4 24 6 5 30ค่ะ6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60ล่ะคะ ก็เป็น60นั่นเองนักเรียนหาไปสักจำนวนหนึ่งนะคะสักประมาณ 7-8 ตัวเนาะเสร็จแล้วมาหาพหุคูณของ8นะคะ8 1ได้8ค่ะ8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40ค่ะ8 6 48 8 7 56 8 8ล่ะคะ64เก่งมากค่ะ8 9 72 80เป็น80นะคะต่อมาก็หาอีกตัวหนึ่งเลยคือพหุคูณของ12ค่ะ12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10เป็น120โอเคค่ะเสร็จแล้วนักเรียนก็มาหาคอรนอกันเลยคอรนอคืออะไรนะ คูณร่วมน้อย ให้นักเรียนหาตัวที่น้อยที่สุด ที่ใช้ร่วมกัน นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าในพหุคูณของ6 8 12เนี่ยเขามีตัวอะไรที่เขาใช้ร่วมกันทั้ง3ตัวไหม มีใครเห็นแล้วบ้างคะ ตัวแรกคือ24มีใครเห็นอีกไหมคะตัวอะไรเอ่ย อีกหนึ่งตัวคือ48แล้วเวลาตอบล่ะคะครูจะตอบยังไงเอ่ย อย่างที่บอกนะคะว่ามันคือตัวคูณร่วมน้อยดังนั้นเราจะใช้ตัวที่น้อยที่สุดดังนั้นจะใช้ตัวไหนเอ่ย เราจะใช้ตัวที่เป็น24ค่ะเก่งมาก48เราไม่เอานะคะ เพราะมันไม่น้อยที่สุด24น้อยสุดดังนั้นคอรนอข้อนี้คือ ค.ร.น.ของ 6 8 และ 12 คืออะไรคะ เก่งมาก คือ 24 นั่นเองเก่งมากค่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปต่อกันที่ข้อที่ 2 มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ค่ะ จงหาค.ร.น.ของ 10 24 และ 40 ถ้าใครพอทำได้แล้วนะคะ ลองกดหยุดวิดีโอแล้วลองทำเองก่อน แล้วค่อยมาดูคุณครูมะปรางเฉลยนะคะ มาค่ะ มาเฉลยกัน ขั้นแรกนะคะก็คือหาพหุคูณของ 10 24 แล้วก็ 40 เลย คุณครูขออนุญาตนะคะ 24 พหุคูณของ 40 ค่ะ ก็ไปเลยค่ะ 10 1 10 12 20 จริงๆใครจะไม่เริ่มจาก 1 ก็ได้นะคะ อาจจะเริ่มจาก 5 ไปเลยก็ได้ 10 คูณ 5 ได้ 50 ครูขออนุญาตเริ่มจาก 5 เนาะ 10 คูณ 6 60 ค่ะ 10 คูณ 7 70 10 คูณ 8 80 10 คูณ 9 90 10 คูณ 10 100 10 คูณ 11 110 ค่ะ 10 คูณ 12 120 เก่งมากค่ะ ใครที่จะเริ่มจาก 1 ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่ามันจะเยอะเกินไปคุณครูก็เลยขอเริ่มจาก 5 แล้วกัน ต่อมาของพหุคูณของ 24 บ้างค่ะ 24 1 ได้ 24 24 2 48 24 3เริ่มไม่ได้ละ 72 นะคะ เริ่มยากหน่อย 24 4 96 เริ่มท่องไม่ได้แล้วนักเรียนก็ใช้วิธีการตั้งคูณเอานะคะ หรือไม่ก็บวกเพิ่มทีละ 24 ก็ได้เหมือนกัน 24 5 120 24 คูณ 6 144 24 คูณ 7 168 24 คูณ 8 ค่ะ 192 อันครูพอแค่นี้แหละ มาของ 40 บ้าง 41 ได้ 40 40 คูณ 2 อันนี้ยังง่ายอยู่เนาะ 80 40 คูณ 3 ค่ะ 120 40 คูณ 4 160 40 คูณ 5 200 ใครจะหาต่อก็ได้นะคะ แต่คุณครูมะปรางพอแล้ว เด็กๆเจอหรือยังคะ ที่เขาใช้ร่วมกันแล้วมีค่าน้อยที่สุดนะ เอาที่น้อยที่สุดนะคะ เจอไหม เก่งมากอยู่นี่ นั่นเองนะคะ ตัวที่น้อยที่สุดที่เขาใช้ร่วมกันคือ 120 ดังนั้นค.ร.น.ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ 120 นั่นเอง ค.ร.น.ของ 10 24 และ 40 คือ 120 นั่นเอง จบไปแล้วนะคะกับหัวข้อการหาค.ร.น.โดยการหาพหุคูณ สรุปค่ะ การหาค.ร.น.โดยการหาพหุคูณนะคะ มีขั้นตอนอยู่ 2 อันนะคะ ขั้นแรกคือ ให้นักเรียนหาพหุคูณของจำนวนที่กำหนดนะคะ แล้วก็ให้เลือกตัวคูณร่วมทั้งหมดเนี่ยที่มีค่าเป็นไง น้อยที่สุดนั่นเอง ก่อนจากกันนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมทั้งหมด 3 ข้อด้านบนเลย ให้นักเรียนลองทำนะคะ ด้วยวิธีการหาผลคูณร่วม ทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ให้คุณครูตรวจกันด้วยล่ะ ค่ะ ส่วนอีก 2 วิธีนะคะ ให้นักเรียนติดตามชมคลิปถัดไปได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ